เนี่ยฮะสนามหญ้าเป็นไงฮะสวยไหมและยิ่งกระทบแสงตอนเย็นด้วยนะโอ้โหสวยงามครับเต็นท์สีเหลืองกระทบกับแสงสีเขียวโอ้โหดูกลมกลืนเอามากๆเลยตอนเย็นๆครับมากลางบริเวณโซนนี้จะค่อนข้างที่จะร่มผมว่ามีอยู่โซนเดียวมั้งที่มีต้นไม้ สวยงามครับวันนี้ช่วงฤดูหนาวนะที่เนี่ยท้องฟ้าสวยดีชอบมากเลย นะแล้วก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะฮะแล้วมีเต็นท์โดมเป็นองค์ประกอบนะโหดูสวยงามมากเลย ตอนแรกอ่ะผมอยากจะมากางเต็นท์ตรงนี้นะแต่สู้ความแรงของแดดตอนกลางวันไม่ไหว ผมชอบตรงนี้มากเลยเนี่ยโค้งเนี้ยเหมือนเป็นอัศจรรย์นะหรือใครจะมาจัดแบบคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตตรงนี้นะ ได้เลยนะครับเนี่ยจะมีเวทีอยู่ข้างบนแล้วมีเพื่อนๆกางเต็นท์รอบๆแล้วเล่นดนตรีโอ้สวยงามเนี่ยตรงนี้ครับตอนเย็นๆหรือว่าตอนกลางคืนนะครับก็จะเป็นลานไฟ นี่มาก่อกองไฟตรงนี้ได้เลยเป็นไงล่ะโอ้โหเจ๋งเนี่ยสนามหญ้าเขาดูแลดีมากเลยนะสวย สวยงามมากๆ อ่ะ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ ที่เป็นลานหินนี่นะครับก็คือเป็นของจุดจอดนอนนะตรงนี้ เนี่ยใครที่เอามอเตอร์โฮมมาหรือเอารถตู้มานะครับหรือเอารถคาราแวนมาเนี่ยนะเนี่ยก็มาจอดนอนตรงนี้ได้เลยนี่ครับเต็นท์ให้เช่าดีไหมดีนะ โอ้โห คือดูแข็งแรงดีอะ เป็นผ้าใบนะโอ้โหฤดูฝนบอกได้เลยนะ สบายแล้วมี space ข้างหน้าด้วยนะ ดูดิ นี่ space ข้างหน้า ตอนนี้ครับวิวที่ได้ โอ้โห สวยงามไหมเพื่อน โอ้มุมนี้จัดว่าเด็ดว่ะเนี่ยตรงนี้ครับสวยดีครับสวยใช้ได้เลย สวัสดีเพื่อนๆชาวกลุ่มจุดกางเต็นท์นะครับนี่เลยผมได้ปักเต็นท์แล้วนะครับทริปนี้ผมมาเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีนะและตอนนี้ผมก็อยู่ที่ S Mountain View อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับผมบอกได้เลยนะครับว่าที่ลานกางเต็นท์เนี่ยเป็นลานกางเต็นท์ที่ดูโรแมนติกเอามากๆเลยนะครับสนามหญ้าสีเขียวเนียนตาสถานที่ดูสะอาดและกว้างขวางเอามากๆเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาสักประมาณเกือบๆ 4 โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศรอบๆของลานกางเต็นท์นะครับนี่ครับผมก็ปักเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เลยครับเป็นไงครับ วิวทิวทัศน์ สวยงามใช้ได้เลยนะครับจะเห็นวิวของขุนเขานะ เนี่ยฮะสนามหญ้าเป็นไงฮะสวยไหมและยิ่งกระทบแสงตอนเย็นด้วยนะโหสวยงามครับเต็นท์สีเหลืองกระทบกับแสงสีเขียวโอ้โหดูกลมกลืนเอามากๆเลย นี่พื้นที่สเปซผมก็ผมมาตอนกลางวันเนี่ยฮะตรงเนี้ยจะค่อนข้างที่จะร่มนะใต้ร่มไม้ นี่ ใช้ร่มไม้ตรงนี้ครับนะ อ่ะแล้วพอแพนกลับไปตรงนี้ครับเนี่ยมันก็จะอยู่ริมถนนเลย เป็นเนินขึ้นมาครับ เนินเล็กๆครับแต่ก็ดูสวยงามนะเห็นไหมโอ้โหวิวมันใช้ได้เลยอ่ะ ผมก็จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนู้นนะก็อาศัยนอนอยู่หลังศาลพระภูมิเนี่ยแหละ <laughs> แล้วคืนนี้เหมาลานด้วยสิ เนี่ยเต็นท์ผมอยู่ตรงนู้น คืนนี้คงจะไม่มีอะไรให้ระทึกขวัญนะครับ <laughs> หวังว่าเป็นอย่างนั้น ปะเรามาดูลานกางเต็นท์แล้วกันลานกางเต็นท์ที่นี่มีหลายโซนนะครับผมจะให้ดูโซนตรงนี้ก่อนนะโซนตรงนี้ก็ได้สักประมาณ10เต็นท์นะฮะ10เต็นท์เล็ก5เต็นท์ใหญ่นะครับเนี่ยฮะที่เราเห็นนี่ก็คือจะเป็นเต็นท์โดมนะเต็นท์โดมแล้วครับมีตั้งแต่ราคา 1,900 ถึง 3,500 นะครับก็คือมันจะมีการแบ่งวันด้วยละกันแบ่งวันเป็นวันหยุดวันธรรมดาอะไรประมาณนี้ครับผมก็จำไม่ได้ละยังไงเพื่อนๆนะก็ไปดูที่เพจ S Mountain View นะครับตัดกันมาตรงนี้ฮะ นี่ฮะตรงลานกางเต็นท์ก็จะมีปลั๊กไฟให้ด้วยทำดีนะครับเนี่ยทำดีแข็งแรงเลย เนี่ยฮะ เพื่อนๆก็เตรียมสายมาได้เลยก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด ตรงนี้ก็จะมีก๊อกล้างมือนะแต่จริงๆอะผมว่าเขาเป็นสายยางเอาไว้พวกรดน้ำแต่ว่าเราสามารถเวลาเราทำอาหารกินกันบนลานนี้เราก็สามารถมาใช้ก๊อกนี้ได้ ตอนเย็นๆครับมากลางบริเวณโซนนี้จะค่อนข้างที่จะร่มผมว่ามีอยู่โซนเดียวมั้งที่มีต้นไม้ เนี่ย แดดทะลุแดดทะลุ ลองย้อนกลับไปนะครับเนี่ยเห็นนะเต็นท์ผมก็จะเป็นสีเหลืองตัดกับสนามหญ้าสีเขียวนะครับมันก็กลมกลืนเอาแหละ สวยงามครับวันนี้ช่วงฤดูหนาวนะที่เนี่ยท้องฟ้าสวยดีชอบมากเลย นะเห็นนะแล้วก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะฮะแล้วมีเต็นท์โดมเป็นองค์ประกอบนะโหดูสวยงามมากเลย ไปเดินแค่ข้ามถนนครับตรงนี้ครับผมว่าตรงนี้สวยตอนแรกอ่ะผมอยากจะมากางเต็นท์ตรงนี้นะแต่สู้ความแรงของแดดตอนกลางวันไม่ไหว ผมก็เลยย้ายดีกว่าเนี่ยแล้วตรงนี้วิวมันสวยมากเลยนะฮะแต่ก่อนตรงเนี้ยตอนแรกอ่ะตั้งใจจะทำเป็นร้านคาเฟ่นะแต่ตอนนี้เขาก็ต้องชะลอโครงการเอาไว้ก่อนอาจจะเป็นที่เอาไว้ให้แบบว่าแขกสำหรับที่มากางเต็นท์ที่เนี่ยมานั่งชิลๆนั่งเล่นหรือว่ามานั่งเล่นบนดาดฟ้าก็ได้เพราะข้างบนมีดาดฟ้าด้วยเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะพาขึ้นไปดูเนี่ยฮะเนี่ยก็จะมีทางเดินเข้าไปฮะเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะอ่ะเราตัดมาดูตรงนี้ก่อน โหสวยถ่ายพวกพรีเวดดิ้งนะหรือว่าจัดงานเลี้ยงงานแต่งนะ ผมว่าเหมาะอะมันดูโรแมนติกอะดูดิ มาตรงเนี้ยผมชอบตรงเนี้ยมากเลยเนี่ยโค้งเนี้ยเหมือนเป็นอัฒจันทร์นะหรือใครจะมาจัดแบบคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตตรงนี้นะ ได้เลยนะครับเนี่ยจะมีเวทีอยู่ข้างบนแล้วมีเพื่อนๆกางเต็นท์รอบๆแล้วเล่นดนตรีโอ้สวยงามชอบครับชอบตรงนี้ เขาก็กำลังรดน้ำอยู่นะฮะตรงนี้ โอ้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  โอ้ย ไปดูฮะ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวพามาดู ตรงนี้ เนี่ยฮะพอลงมาประมาณโซนๆนี้ฮะก็จะเห็น layer ของชั้นลานกางเต็นท์เขาทำได้ดีมากเลยนะเนี่ย ก็จะได้เป็นพวกประมาณเต็นท์โซโล่เต็นท์นอน2คนนะครับเต็นท์ครอบครัวจะไม่เหมาะโซนนี้ เนี่ย แล้วข้างบนลิฟต์ๆนั่นน่ะจะเป็น เต็นท์ให้เช่านอนนะครับเขาก็จัดเอาไว้ให้ละก็จะมีทางขึ้นไปอีกนะข้างบนยังมีลานกางเต็นท์แล้วก็จอดนอนอีกนะจุดจอดนอนก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ ตอนนี้แดดแรงไปหน่อยฮะ 4 โมงเย็น นี่ก็จะเป็นโซนห้องน้ำครับแต่วันนี้เขายังไม่ได้เปิด ทำดีครับเนี่ยสวยงาม สวยงามมากเลยนี่ก็จะเป็นพวกจุดล้างจานนะอ่างล้างจานล้างผักล้างของไอ้พวกเครื่องครัวครับล้างของที่จะมาทำอาหารนะเนี่ยแล้วก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องกระจกแต่ตอนนี้เขาล็อกอยู่ ผมเข้าไปไม่ได้ แต่จะบอกว่าคือมันดีครับทำได้ดีมากเลยห้องน้ำที่เนี่ยผมยอมรับทำสวยออกมาจากห้องน้ำแล้วนะครับมาเจอมุมนี้อีกทีหนึ่งก็ขอขายมุมนี้หน่อยผมชอบมุมนี้จังเลยเสียอย่างเดียวนะมันโล่งแต่ถ้ามันไม่โล่งอ่ะมันก็ไม่สวยมันก็มีความเป็นญี่ปุ่นอยู่เรามาทางนี้ดีกว่าเนี่ยฮะรอบๆตรงเนี้ยก็เป็นลานกางเต็นท์นะสามารถกางเต็นท์ได้หมดเลยผมว่าพื้นที่ตรงนี้กว้างดีเนี่ยมีตู้ไฟด้วยแล้วกางเต็นท์ได้รอบเลยนะทำเป็น layer สวยงามเลยอ่ะ เนี่ยพอ pan กลับไปเนี่ยสวยไหมมันสวยนะเนี่ยสวย นี่ฮะกว้างดีครับตรงนี้อย่างเงี้ยครับเหมาะกับการที่มากางเต็นท์ดูดาวอ่ะโหดาวน่าจะเต็มท้องฟ้านะตอนกลางคืนแล้วช่วงฤดูหนาวที่ผมมานะ โอ้โหน่าจะ work อ่ะ เนี่ยลานตรงนู้นเขาก็มีนะกว้างขวางครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะฮะแต่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยรถจอดนอนเข้ามาจอดไม่ได้นะไม่สามารถเอารถเข้ามาจอดนอนได้นะครับ ตรงสนามหญ้าแล้วกันไม่สามารถเอารถมาจอดนอนได้ผมคุยกับทางคนดูแลลานละ เนี่ยนะไปละคนดูแลลาน อยากให้เพื่อนๆมาโอ้โหมันโรแมนติกอ่ะเนี่ยก็จะทำเป็นทางเดินสวยงามชัดเจนครับ ถือว่าเป็นลานที่ดูแลสนามหญ้าได้ดีเอามากๆเลยนะ อันนี้ขอชมเป็นการส่วนตัวเลยไปพามาดูทีละขั้นเลยนะเห็นนะโอ้โหมุมนี้จะโล่งนิดนึงครับแต่มันก็เหมาะกับสำหรับช่วงฤดูหนาวอะ ฤดูฝนก็เหมาะนะ เนี่ยเห็นทิวทัศน์ของภูเขานะโหสวยงาม ก็ชมบรรยากาศไปเพลินๆนะครับ สนามหญ้าเขาสวยจริง สีเขียวเนียนตาชอบชอบ ตรงนี้ทำสวยงามเลยครับ มันจะเป็นที่นั่งเล่นนะฮะ เอาไว้ผ่อนคลายตอนเย็นๆนะครับ ผมว่าตรงนี้มันเหมาะกับการมาเป็นครอบครัวเลยล่ะ แต่ผมก็คิดเอานะว่าน่าจะกางเต็นท์ได้นะ พื้นที่สเปซตรงนี้ แล้วมุมก็จะได้ประมาณนี้ฮะ ก็จะเห็นมุมขายตรงนี้สวยงาม นะฮะ เนี่ยตรงนี้ครับตอนเย็นๆหรือว่าตอนกลางคืนนะครับก็จะเป็นลานไฟ นี่มาก่อกองไฟตรงนี้ได้เลยเป็นไงล่ะ โอ้โหเจ๋ง เนี่ย เป็นลานไฟครับนะแล้วพอมองย้อนกลับไปอ่ะ เนี่ยสวยงามเลยครับ เนี่ย ผมพาวนไปรอบๆเลยนะเนี่ยฮะลานไฟ ตอนกลางคืนผมว่าคงจะเดียวมากๆอ่ะ เนี่ยแล้วเราเวลาเรามองนะเรามองย้อนกลับไปทางนู้นนะก็จะเห็นวิวทิวเขาเห็นอะไรนะหูสวยงาม บรรยากาศมันได้ครับ โอ้โห ถ้าเรามองแบบดีๆนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นรูปดาวนะแล้วตอนกลางคืนผมว่าคงจะสวยแหละนะมีไฟประดับประดาไฟลาว และโยงและยาง นี่ครับก็จะมีป้ายนะครับให้เราเข้าไปนั่งในนี้ฮะแล้วก็ถ่ายเล่น เนี่ย ดูดิ โอ้โห work ครับ work อ่ะกลับมาตรงนี้ก็มีป้ายครับเนี่ยเอาไว้เป็นเช็คอินนะฮะเนี่ยให้เพื่อนๆหรือให้ลูกหลานมาถ่ายรูปเล่นได้ตรงนี้ ปะ เดินออกมาครับ เราขึ้นไปตรงนี้แล้วกัน ตอนแรกที่เขาจะทำเป็นคาเฟ่อ่ะ แต่เขาก็ได้พับโปรเจกต์ไปก่อนแต่ผมเสียดายนะอยากให้ทำ เนี่ยเสียดายอยากให้ทำ แต่ว่าก็เข้าใจแหละว่ามันมีต้นทุนเนี่ยฮะมีรายละเอียดนะมีแบบปลูกดอกไม้มีอะไรตรงนี้นะสวยดี เนี่ยขึ้นมาโหทางเดินดีมากเลยอะ ป่ะเดี๋ยวเราแพนกลับไปดูครับวิวที่ได้ นี่ก็จะประมาณนี้ เนี่ยครับ สวยอ่ะเรามาดูตรงนี้กัน นี่ก็จะเป็นระเบียงนะฮะ แต่ประตูมันปิดอยู่เดินทะลุไปไม่ได้ ป่ะกลับมาดูตรงนี้ฮะ นี่ โอ้โห ถ้าสมมุติว่าสมาชิกหรือว่าเพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะนะคาเฟ่ก็จะเกิดครับตรงนี้แต่ตรงนี้ก็คือพับโปรเจกต์ไว้ก่อน จริงๆนะเรามาถ่ายรูปเล่นนะเรามาเช็คอินตรงนี้ได้นะ เนี่ยถ่ายรูปไปอ่ะโหสวย มินิมอลดิ เนี่ยก็จะเป็นชื่อร้านนะครับแล้วมีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะมันก็ดูเหมือนอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะเนี่ยพอเสยไปอย่างเงี้ยนะหลอกได้เลย ข้างบนเนี่ยที่เหมือนจะทำคาเฟ่นะครับยังมีห้องน้ำแฝงตัวอยู่นะตรงนี้เข้ามาดูครับเนี่ยแค่ทางเข้าก็ดูสวยแล้วอ่ะโหแล้วทำแบบดูดีมากเลยนะเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะครับ เป็นไงโอ้โหเกรดพรีเมียมครับห้องน้ำคือดีเอามากๆนี่ดูสุขานะครับสวยงามครับ นะได้มาตรฐาน สุขา2ห้อง นี่ครับเครื่องทำน้ำอุ่นก็มีให้ด้วยเยี่ยมไปเลยครับที่นี่โอ้โห นะแล้วก็ราวตากผ้าครับก็ใหญ่เอาเรื่องเลยนะก็ถือว่ายาวดีแล้วก็จะมีที่วางของครับพวกสบู่ยาสีฟันแล้วก็แชมพู ห้องน้ำก็ถือว่ากว้างครับ ถือว่ากว้างในระดับหนึ่งแล้วกัน เครื่องทำน้ำอุ่นมี2ห้องนะมี2ห้อง ตัดกลับมาตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะมีโถฉี่อยู่2โถนะครับห้องน้ำนะครับก็จะแยกชายหญิงชัดเจนนะเนี่ยห้องน้ำชาย ฝั่งตรงข้ามก็คือห้องน้ำหญิงนะครับ นี่ก็จะแยกให้ชัดเจน ชั้นบนครับก็จะเดินอ้อมมาข้างหลังนิดนึงนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าให้คนทั่วไปขึ้นได้หรือเปล่าแต่ผมมาตอนที่มันยังสร้างไม่เสร็จอะผมก็เลยมาซอกแซกดูก่อน นี่ฮะ นี่ครับก็จะเป็นวิวรอบๆนะฮะเนี่ยเห็นนะ โอ้สวยงามแล้วแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบเทือกเขาล้อมรอบอะ เอาดิ เทือกเขาล้อมรอบเลยเนี่ยดูดิ เห็นไหม โอ้โห ลานกางเต็นท์นี้มันเหมือนภูเขาล้อมรอบลานจริงๆนะ เนี่ยฮะแล้วที่เราเห็นเป็นสนามดินอย่างเงี้ยตรงนี้ครับเอาไว้ให้กับชาวจอดนอนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาที่นี่และจะจอดนอนเนี่ยจะต้องมาใช้ตรงลานนี้นะครับหรือว่าจะเป็นลานข้างบนเดี๋ยวผมพาไปดูนะเดี๋ยวเรามาซอกแซกก่อนดีกว่า <laughs> ซอกแซกรอบๆนี่ครับ ก็จะเป็นที่ชมวิวมุมสูงแล้วกันนะฮะ พระอาทิตย์ตกฝั่งนู้นฮะแดดกำลังแรงอยู่อ่ะเดี๋ยวผมแพนกล้องมาตรงนี้ดีกว่า เนี่ยก็จะเห็นเนี่ย ลานที่ผมกางเต็นท์อยู่เนี่ยก็จะเห็นเต็นท์ผมสีเหลืองๆตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะ จะบอกว่าตอนนี้นะครับโหลมกำลังเย็นเอามากๆเลยนะฮะ โอ้ย ลานนี้นะครับผมว่าสุดครับนะความสวยนะ ผมเอาว่าเป็นลานที่ผมถือว่าเป็นลานที่โรแมนติกสุดใน อำเภอบ้านไร่ละ นะ สวยดีสวยดี ทางลงนี้ก็แบบโห create มากเลยอ่ะก็ดูเป็นญี่ปุ่นดีครับ เรามาถึงตรงจุดจอดนอนแล้วจุดจอดนอนครับก็จะเป็นที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับจะเป็นลานดินเนี่ยเขาก็จะตีเป็นล็อกไว้นะครับแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าตีเป็นล็อกเพื่ออะไรนะ ตรงนี้จะสวยเนี่ยจะเห็นสนามหญ้าและเห็นภูเขานะ ไม่ชอบลานนี้ว่ะภูเขาล้อมรอบเนี่ย ลานจอดนอน ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับไหนๆเราขึ้นมาแล้วครับเราก็จะดูตรงนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยลานนี้ อ่ะก็จะเป็นลานของลานกางเต็นท์นะครับตรงนี้ตรงที่เป็นสนามหญ้าจะเป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดนะฮะเนี่ยก็จะมีตู้ไฟให้ตู้ไฟถือว่าหลายจุดเลยนะนี่ก็ทางเดินก็ดีเนี่ยเราเดินตรงนี้ก็ได้นะฤดูฝนอะไม่เฉอะแฉะเลยถ้าเรามากางเต็นท์ตรงเนี้ยวิวที่ได้ก็จะเป็นวิวประมาณนี้ครับ เนี่ย ก็จะเห็นอะไรกว้างๆเห็นลานจุดจอดนอนนะครับนะก็เห็นภูเขา ตรงนี้ก็สวย เนี่ยตรงนี้ก็สวย ไป เราเดินขึ้นไปครับข้างบน ผมถือว่าบนสุดแล้วนะครับของที่นี่ ข้างบนนะฮะก็จะแบ่งเป็น2โซนนะครับโซนที่เป็นสนามหญ้าเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะก็จะเป็นโซนของคนที่มากางเต็นท์นะฮะ วิวที่ได้ ก็จะสูงขึ้นมาหน่อย นะเว้ยลมเย็นว่ะชอบ ลมเย็นครับเนี่ย สนามหญ้าเขาดูแลดีมากเลยนะสวย สวยงามมากๆ อ่ะ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ ที่เป็นลานหินนี่นะครับก็คือเป็นของจุดจอดนอนนะตรงนี้ เนี่ยใครที่เอามอเตอร์โฮมมาหรือเอารถตู้มานะครับหรือเอารถคาราแวนมาเนี่ยนะเนี่ยก็มาจอดนอนตรงนี้ได้เลยคุณก็จะอยู่บนสุดแล้วคุณก็จะแบบเห็นภูเขาอยู่ตรงนี้นะแล้วรอบๆนะตรงนู้นนะเนี่ยฮะคุณก็จะได้วิวประมาณนี้ถ้าคุณมาจอดอยู่โซนนี้ ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ เนี่ยกว้างขวางครับผมว่าข้างบนตีสักประมาณ20คัน น่าจะได้อยู่นะมันกว้างดี ข้างล่างก็น่าอีกประมาณ25คัน ก็50คันพอดีนะจอดนอน ตรงนี้ แต่อาจจะแบบลองพูดคุยเป็นการส่วนตัวก็ได้นะเผื่อใครอยากจะมาจอดนอนตรงนี้ครับก็ลองพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับเจ้าของลานแล้วกัน นะ ผมว่าน่าจะได้แหละเจ้าของลานก็ใจดีอยู่เนี่ยวิวที่ได้ก็เนี่ย ที่เพื่อนๆเห็นน่ะมันก็สวยนะแล้วตรงเนี้ยบอกเลยนะว่าลมเย็นมากมันอยู่จุดบนสุดอะของลานกลางเต็นท์อะ ป่ะเดี๋ยวเราเดินลงไปดูตรงเต็นท์เช่าก่อนดีกว่านะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าเต็นท์เช่าอ่ะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงผมถือว่าดีเลยนะนี่นะลูกค้าสำหรับคนที่มาพักเต็นท์เช่านะฮะ เนี่ยฮะเนี่ยก็ขับรถอ่ะจากตรงนู้นครับขึ้นมาจอดด้านหลังได้เลยข้างหลังเนี่ยมันจะมีช่องให้เดินครับ นี่ฮะช่องให้เดินโอ้ตรงนี้ร่มดี <laughs> ร่มจังเลยนี่ครับเต็นท์ให้เช่าดีไหมดีนะโอ้โห คือดูแข็งแรงดีอ่ะ เป็นผ้าใบนะโอ้โหฤดูฝนบอกได้เลยนะ สบายแล้วมีสเปซข้างหน้าด้วยนะ ดูดิ นี่สเปซข้างหน้า เดี๋ยวเราขออนุญาตดูข้างในก่อนแล้วกัน นี่ข้างในฮะก็จะมีเตียงนอนนะครับ นะจะมีพัดลมปรับอากาศนะครับก็จะมีโต๊ะมีอะไรอย่างนี้นะ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ครับวิวที่ได้ โอ้โห สวยงามไหมเพื่อน โอ้มุมนี้จัดว่าเด็ดว่ะเนี่ยตรงนี้ครับสวยดีครับสวยใช้ได้เลย ก็จะมีให้บริการอยู่1 2 3 4อยู่ประมาณ4หลังนะครับตรงนี้ เดินไปเรื่อยๆได้เลยครับนะมันก็จะทางเดินมันก็จะเชื่อมถึงกันผมว่าเด็กๆมาวิ่งเล่นตรงนี้สนุกนะ ถัดจากเต็นท์เช่า cabin แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเต็นท์โดมกันซึ่งจะอยู่โซนหน้าเต็นท์ผมนี่แหละไปดูกันผมเดินมาจากทางตรงนู้นนะครับ แล้วก็เดินตามถนนมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาตรงทางลงเนินนะ ก็จะเห็นเต็นท์ผมอยู่ตรงนี้ เดินมาเรื่อยๆครับ นี่ครับบรรยากาศกำลังสวยงามเลย นี่ครับ นี่ก็จะเป็นทางเดินของเต็นท์โดมนะฮะเนี่ย ก็จะเป็นทางเดินของเต็นท์โดม นี่ฮะ อ่ะเรามาที่หลังแรกดีกว่า หลังแรกครับนี่ เนี่ยครับก็จะมี space ให้นั่งด้วยนะเฮ้ยทำเป็นส่วนตัวดีอะ เนาะ เนี่ยครับ นะ space นี้ผมว่าโอเคเลยนะเด็กๆวิ่งเล่นกันสนุกสนานเลยนะ ดูแบบไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายอ่ะ นี่เต็นท์นี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเต็นท์ที่ใหญ่สุดแล้วกันนะครับเต็นท์แรก อ่ะเรามาดูตรงนี้ ข้างในบรรยากาศข้างใน ก็จะเห็นแบบ <laughs> ขุ่นๆแล้วกันนะ ก็จะประมาณนี้ครับเหมือนมีบันไดด้วยขึ้นไปนอนได้อีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นบน เป็นบรรยากาศของเต็นท์โดมนะครับดูรอบๆก่อน นี่ นี่ครับ ก็จะมีสเปซให้ สวยงามครับตรงนี้ แล้วเราก็จะเห็นวิวทิวเขานะแล้วก็จะเนี่ยมีต้นไม้เป็นรั้วเนี่ยมีต้นไม้ล้อมเป็นรั้วเลย ดู ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายครับดูเป็นส่วนตัวเอามากๆเลยตรงนี้ขายความเป็นส่วนตัวนะครับ ครับเดินเรียบๆรั้วไม้มาครับ มาดูอีกเต็นท์หนึ่งแล้วครับนี่ก็เป็นเต็นท์โดมนะครับบรรยากาศก็จะใกล้เคียงกันครับกับ เต็นท์หลังแรกนะครับที่ผมพาไปดูเนี่ยฮะก็จะมีจุดให้นั่ง บรรยากาศก็คล้ายๆกันครับดูมีความเป็นส่วนตัวนะเต็นท์โดมเนี่ยมันราคาอยู่ที่ 2,900 ถึง 3,500 นะฮะแล้วแต่ช่วงเวลา นะครับถ้าใครสนใจอ่ะก็ทักไปที่เพจ S Mountain View ดูนะครับ หน้าเต็นท์โดมนะครับนี่ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์เห็นนะ โอ้สวยงามครับมองจากวิวตรงนี้นะผมก็ว่าโอเคเลยนะสวยงาม กว้างขวางครับผมเอาอ่ะรองรับได้300เต็นท์เลยครับ เนี่ยก็มี layer ครับมันเหมือนอุทยานแห่งชาติอะนะฮะ เรามาดูตรงลานกางเต็นท์ตรงเชิงดอยนะครับ นะเห็นไหมเนี่ยบรรยากาศมันก็จะประมาณนี้ครับนะหน้าเต็นท์โดม สวยงามครับ โอ้สนามหญ้าผมชอบอะสวยสวย ตอนนี้แสงมันลงครับมันเลยดูอมเหลืองไปหน่อยแต่ว่ามองด้วยตาเปล่าอ่ะสีมันจะเขียว ตรงชั้นนี้ก็มีลานไฟให้นะครับหน้าเต็นท์โดมอ่ะก็มีลานไฟให้อีกจุดหนึ่ง โอ้โหมีลานไฟให้2จุดเลยนะครับตอนฤดูหนาวนะเพื่อนๆอ่ะอย่าพลาดเลยที่นี่ นะ ล้อมวงผิงไฟแล้วก็ดูดวงดาว เนี่ยครับพอย้อนกลับไปดูตรงเนี้ย สวยงาม เดี๋ยวเรามาสรุปข้อมูลลานกางเต็นท์ของ S Mountain View อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีกันดูนะครับโอเคค่ากางเต็นท์นะครับตั้งแต่อายุ 13 ปีขึ้นไปตกคนละ 200 บาทต่อคนต่อคืนเด็กอายุต่ำกว่า 10 ขวบเข้านอนฟรีนะครับหรือเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 11 ถึง 12 ขวบคิดคนละ 100 บาทต่อคนต่อคืนสำหรับจุดจอดนอนนะครับเพื่อนๆที่อยากจะจอดนอนที่นี่ก็คิดคนละ 200 บาทค่าจอดไม่คิดนะครับที่นี่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับและสำหรับเพื่อนๆที่จะใช้แอร์หรือว่าชาร์จไฟเข้ารถนะฮะก็คิด 200 บาท ที่นี่นะครับก็อนุญาตให้ประกอบอาหารทานกินเองได้นะแล้วก็กรุณาใช้เตาแก๊สด้วยครับไม่จุดเตาถ่านหรือว่าก่อไฟบนพื้นหญ้านะครับลานกางเต็นท์ที่นี่ใกล้ชุมชนนะครับหน้าปากทางก็มีร้านขายของชำให้หรือถ้าใครอยากจะเข้าตัวอำเภอบ้านไร่นะครับลานกางเต็นท์ที่นี่ห่างจากอำเภอบ้านไร่อยู่ที่ประมาณ 12 กิโลส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับสามารถเอาเข้ามาได้แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพียงแต่ว่าขอให้ดูแลความสะอาดแล้วก็อย่าให้น้องไปรบกวนแขกที่มาพักด้วยนะสำหรับห้องน้ำนะครับผมบอกได้เลยว่าห้องน้ำที่นี่ดีเอามากๆเกรดพรีเมียมเลยแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกด้วยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาเที่ยวที่นี่แล้วไม่มีอุปกรณ์การกางเต็นท์นะฮะที่นี่ก็จะมีเต็นท์ cabin ให้เช่าแล้วก็มีเต็นท์โดมไว้ให้บริการนะครับราคามีตั้งแต่ 1,200 บาทถึง 3,500 บาทอย่างไรก็ติดต่อที่เพจ S Mountain View ดูนะครับส่วนสัญญาณที่นี่มีครบทุกเครือข่ายผมใช้สัญญาณ TrueMove 5G นะครับในการส่งข้อมูลให้เพื่อนลงในกลุ่มจุดกางเต็นท์นะก็ถือว่าสัญญาณที่นี่ขึ้น 5G เร็วและแรงนะ เอาละครับก็ฝากลานกางเต็นท์ที่นี่ไว้อีกหนึ่งลานนะครับผมมองว่าลานกางเต็นท์ที่นี่นะสวยสนามหญ้าดีแล้วก็พื้นที่กว้างมีเขาล้อมรอบเลยนะครับพื้นที่โรแมนติกเอามากๆยังไงเนี่ยก็ถ้าใครได้มาเที่ยวอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งลานที่ไม่ควรพลาดและในตอนนี้ก็ถึงควรแก่เวลาแล้วนะครับที่ผมพาเพื่อนๆไปชมลานรอบๆแล้วนะเดี๋ยวทริปต่อไปเนี่ยผมจะไปที่ลานกางเต็นท์ไหนเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันด้วยนะครับบ๊ายบาย